เธอทำจริงๆเหรอสุริยา
เออคือ
จริงครับครู
แล้วใครเป็นคนผ่าท้องปลาฮะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ครูจะทำโทษพวกเธอทั้ง4คน โดยให้จ่ายค่าปลาคนละ110 บาท
แค่110 บาทพ่อผมอ่ะมีเงินจ่ายอยู่แล้วครับพ่อ
ผมไม่ได้ฆ่ามันนะครับผอ. แล้วผมอ่ะ ก็ไม่มีเงินด้วยครับ
เธอจะฆ่าหรือไม่ได้ฆ่าปลาเนี่ยนะ ครูก็จะลงโทษเธอ เพราะเธอไปด้วยกันทั้ง4คน
พี่ปันหมึกอะเขากลับมาทำงานที่สวนยางแล้วนะพี่
อืม
อ้าวการนี่ พี่
การ หมึกทำงานเรียบร้อยดีนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เอาไปขายที่ร้านด้วยล่ะ
จ้ะ
ไงการ วันนี้ผัวแกไม่ไปกินเหล้าเหรอ ฮะ อ่ะ แสดงว่าแกสองคนนี่ยังไม่ยอมพูดยอมคุยกันสิใช่ไหม ขึ้นชื่อว่าเป็นผัวนะ ยังไงยังไงมันก็เป็นผัวเป็นเมียกันอยู่ในค่ำอ่ะ แล้วจะไม่ยอมพูดกันไปสักนานแค่ไหน มันก็มาช่วยแกทำมาหากินเหมือนก่อนนี้แล้วอ่ะ แกยังจะเอาไงกับมันอีกหืมการ
จะทำได้สักกี่วันเชียว เดี๋ยวกลับกินเหล้าเหมือนเดิมเหรอแม่
เห็นไหมนี่ไปแล้ว
นั่นไงแม่
เห็นไหมล่ะ
ฉันพูดยังไม่ทันขาดคำเลย มันก็ไปโน่นแล้วน่ะ
แล้วเองจะกลับบ้านยังไงล่ะฮะ
ฉันคงต้องเดินกลับแล้วแม่
ก็ลองดูสักพักสิเผื่อมันจะดีขึ้นบ้างก็ได้ นี่แล้วอะไรที่มันไม่ควรจะพูดน่ะ ก็เก็บเอาไว้ซะบ้าง
เอา กินกันเข้าไปกินทั้งเช้าทั้งเย็นไม่สงสารลูกสงสารเมียมั่งไงวะ
เฮ้ยบ่นทำไมเจ๊แล้วขายทั้งโก๊ะทำไมเนี่ย
อ้าวถ้าพวกแกยังกินอยู่เงี้ยฉันก็ต้องขายสิวะ
โอ้
อ้าวไอ้นั่นอีกคนนึงไอ้นี่ก็ขาเหล้า
มีเงิน
ไอ้นี่ก็กินเช้ากินเย็นกินทั้งวันไอ้นี่ก็ไม่เคยสงสารลูกสงสารเมียละเดี๋ยวมันก็กลับมานั่งนี่
เอา
ตลอดตลอด
บ่นจังเลยว่ะแกเอ้ย
เบื่อผู้ชายพวกนี้
แกเอาไป
เอาเลยพี่ ผมจะกลับบ้าน
พ่อ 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 พ่อไหวไหมจ๊ะพ่อ พ่อ พ่อเป็นไรเนี่ย ฉันว่าไปหาหมอดีกว่านะ ค่อยๆนะพ่อ ค่อยๆค่อยๆพ่อ ค่อยๆนะพ่อนะ ค่อยๆนะพ่อค่อยๆค่อยๆพ่อ
<laughs>
วันนี้ อาจจะเป็นแค่เพียงคนหนึ่งคน ที่ไม่มีความหมายใด และไม่มีใครต้องการ หัวใจที่ปวดร้าว ไม่เคยมีคนเข้าใจ มองฟ้า และยังหวังจะก้าวเดินต่อไป ในค่ำคืนที่มืดมัวไม่มีแสงไฟ วอนลมช่วยสลาย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
กินข้าวหรือยังละวิน
ยังเลยครับ หนูจัดบ้านใหม่เป็นไงบ้าง คุณครูบอกว่าถ้าเราทำความสะอาด5ห้องให้เรียบร้อย ทุกคนในบ้านก็จะอยู่กันอย่างมีความสุข เมื่อวานหนูกราบเท้าพ่อแล้ว วันนี้หนูจะกราบเท้าแม่บ้าง
สักวัน ฉัน ต้องเจอวันที่ดี มากกว่าวัน นี้บอกตัวเองอย่าเพิ่งท้อใจ วัน นี้ชีวิตต้องเดินสู้ไป
แล้วเมื่อไหร่ พ่อกับแม่จะคุยกันสักทีนะจ๊ะ
ให้ถึง จุดหมายอาจจะไกลแสนไกลเท่าไรต้องมีสักวัน
พ่อ พ่อ พ่อเป็นอะไรอ่ะ พ่อ ไอวิน แกถามพ่อแกสิว่าตาแกเป็นอะไร
พ่อตาเป็นอะไร
ก็ไอเป็นเลือดเลยสิ นี่พ่อพาไปหาหมอเกือบไม่ทันน่ะ นี่หมอเขาสั่งห้ามเลยนะ ว่าห้ามสูบบุหรี่เด็ดขาด เองบอกแม่เองด้วยแล้วกัน ว่าให้เตือนตาบ้าง
แม่ พ่อบอกว่า หมออ่ะไม่ให้ตาสูบบุหรี่แล้วนะ
บอกพ่อแกด้วย เดี๋ยวถ้าตาตื่นมา แม่จะบอกให้
พ่อ แม่บอกว่าเดี๋ยวถ้าตาตื่นอ่ะ แม่จะบอกให้
ห่มผ้าให้ตาด้วยลูก
ครับ
มา ช่วยกันนวดนะ
วิน เดี๋ยวหนูอยู่ดูแลตาตรงนี้นะลูก เดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวให้กิน เดี๋ยวแม่ทำเสร็จแล้วอ่ะก็ไปเรียกพ่อแกมากินด้วย
ได้ครับ พ่อพ่อมาดูอะไรนี่เร็ว
ผู้ที่ดื่มเป็นคู่ หรือผู้ที่ดื่มเป็นกลุ่ม
พ่อพ่อ ดูนี่เร็ว
เมื่อเวลาถูกจับกรอกน้ำกรด ทั้งหมด
อืม
จะนอนหันหัวเข้าหากัน น้ำกรดสีดำจะมีความร้อนแรงอย่างยิ่ง
พ่อพ่อน่ากลัวไหมพ่อ พ่อ ดูนี่สิ
อืม
เมื่อไหลผ่านไปทางใด
อืม
ก็จะไม่ละลายไปโดยตลอด
น่ากลัวไหมพ่อ
จะละลายเรื่อยไป จนกระทั่งละลายหมดทั้งตัว
พ่อพ่อตอนเนี้ย
สัตว์นรก
จะถูกน้ำกรดอะกรอกใส่ปากนะ
จะตายแล้วฟื้น
น่ากลัวไหมพ่อ
ฟื้นแล้วตาย ด้วยความทุกข์ทรมานอยู่เช่นนี้ ยาวนานจนนับครั้งไม่ถ้วน
<laughs>
โอ้ไอ้หมึกนี่แกกินคนเดียวเลยหรือไงเนี่ยทั้งหมดทั้งกองเนี่ยครับ แกยืนนับอะไรอยู่วะไอ้หมึก กลัวข้าจะโกงแกหรือไงเนี่ยฮะ
เปล่าจ้ะพี่ คือ ฉันแค่สงสัยว่า ไอ้เหล้าที่ฉันกินไปเนี่ย ถ้ามารวมๆเป็นเงินมันคงมหาศาลเหมือนกันนะ
ค่าขนเที่ยวมาเที่ยวไปตั้งแต่เช้าเนี่ยแกซื้อมอเตอร์ไซค์ได้ตั้งหลายคันแล้วนายหมึก
พ่อ พ่อ พ่อ
ว่าไงลูก
วันนี้วันพระ คุณครูบอกว่าให้พวกเราไปทำบุญ วันนี้เราไปถวายเทียนเข้าพรรษากันไหมพ่อ
วินเอ้ย เอ็งไปถามแม่เองนะ ว่าจะไปด้วยกันไหม
ได้เลยครับ
ไปลูก
แม่ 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 พ่อชวนไปทำบุญด้วยกันไปไหม
เฮ้ย ไอ้หมึกนี่วะ
อ้าว อ้าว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  เฮ้ยไม่ใช่ร้านเหล้านะเว้ย บอก เหล้าบอกที่บอกว่าวัดเว้ยใช่ จะมาปากระตกวัดหรือเปล่า โอ้ยน้ำหน้าอย่างนี้ ผมพระพุทธมาพูดยังไม่เชื่อเลย ในวัดมีร้านขายเหล้าเหรอ อ้าว จะเอาเหล้าไหนกินล่ะเนี่ย เดี๋ยวก็ขนเหล้ามากินในวัด
เอาละครับทุกคนครับ เงียบๆหน่อยครับ ผมมีเรื่องที่จะขอแรงนิดหน่อย ลุงผู้ใหญ่ครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยช่วยจัดกำลังพล ไปช่วยตัดหญ้าดายหญ้าตัดต้นไม้ที่โรงเรียนให้ผมหน่อยนะครับ
เอาละอาทิตย์หน้าพวกเรามีใครว่างกันบ้างล่ะ มาช่วยงานโรงเรียนกันหน่อยสิ
เอาผู้ใหญ่ จะมีใครว่างอ่ะเนี่ยฮะ เดี๋ยวมันก็ไปกรีดยางไปเกี่ยวข้าวไปทำสวนไปทำมาหากินกันเขาจะเอาเวลาว่างที่ไหนไป
พอครับ เดี๋ยวผมไปช่วยทำก็ได้ครับ
อ้าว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 ให้มึงไปทำมันจะเสร็จเหรอ เดี๋ยวมันก็เอาแต่กินเหล้า พอหาคนอื่นไปทำเถอะ
อย่าเอามันไปทำเลยผอ.
มันทำไม่ได้หรอก
ไอ้หมึกอ่ะ มันขี้เมา พอกินเหล้าเข้าปากปั๊บ เดี๋ยวมันก็ไปตัดต้นไม้ตัดเสาเรือนของผอ.หมดหรอก
ใช่ใช่ เสาเรือนทำไมเราเสาโรงเรียน
เอาละเอาละ ในเมื่อทุกคนไม่ให้นายหมึกไปช่วยผมเนี่ย แล้วใครจะไปช่วยผมได้บ้างล่ะ
พ่อ พ่อ
พ่อ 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 ฉันว่าไปหาหมอดีกว่านะพ่อนะ
คงไม่ไป การ ให้หมึก มันเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ได้จริงๆแล้วนะ ครูเสีย เลิกไม่ได้ คงต้องตายเพราะไอ้ยาเส้นนี่แหละ ดีแล้วล่ะ เอ็งจะได้อยู่ดูแลไอ้วิน เลี้ยงดูมันไปให้นานๆ ข้าแก่แล้ว เลิกยากว่ะ
พ่อ พ่อต้องอยู่กับฉันอีกนานนะพ่อ พ่อต้องอยู่กับฉันมาอีกนานนะ วิน วินไปตามยายมาไปวิน วินไปตามยายมาวิน
นวดให้ตานวดให้ตา
พ่อ ยาย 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 ยายมาดูตาแล้วยาย ยาย ยายมาดูตาแล้วยาย
ข้าฝากเองดูแลลูกเมียให้ ดีๆนะ
ได้ครับ
อยู่ดูแลมันไปจนกว่าจะแก่ตาย
ครับ
พูดจาให้ดีๆนะลูก อย่าทะเลาะกัน เหมือนตากับยาย
พ่อ พ่อ พ่อทำใจดีๆไว้นะพ่อ พ่อ พ่อ
10 20 30 40 50 60 70 80 85 86 87 88 89 90
นั่นเงินอะไรนะวิน แม่ถามว่านั่นเงินอะไร หนูไปขโมยเงินใครเข้ามาลูก
คือ หนูไม่ได้ขโมยเงินใครนะครับแม่ หนูจะเก็บเงินไปจ่ายค่าปลาให้ผอ.แต่หนูไม่ได้ฆ่ามันนะครับแม่
แล้วเงินยังขาดอยู่เท่าไหร่
ขาดอีก20 บาทนะครับ
รีบเอาเงินเนี้ยไปให้คุณครูเขาซะนะลูก
ขอบคุณครับ แม่เคยบอกหนูว่าถ้าหนูไม่เกเรอ่ะแม่จะให้หนูหมวดเดน และตอนเนี้ยแม่ว่าหนูดียัง งั้นปิดเทอมเนี้ย แม่ให้หนูหมวดเดนแล้วใช่ไหมครับ
วันนี้ อาจจะเป็นแค่เพียงคนหนึ่งคน ที่ไม่มีความหมายใด และไม่มีใครต้องการ หัวใจที่ปวดร้าว ไม่เคยมีคนเข้าใจ
เอาค่อยๆกวาดลูก นะถ้าเหนื่อยก็พักนะ
มองฟ้า และยังหวังจะก้าวเดินต่อไป
อ้าวนายหมึก
ครับท่านผอ.ครับ
เป็นไงเหนื่อยไหม
โอ้ยไม่หรอกครับ
เออนี่ เล็กๆน้อยๆจากผอ.นะรับไปดิ
อุ้ยไม่ดีกว่าครับไม่เป็นไรครับผอ.ครับ
ไปนะ
รับไปเถอะมึก
อย่าดีกว่าครับไม่เป็นไรครับคือผมมาช่วยก็คือมาช่วยครับ
อ้าวงั้นข้าเลี้ยงเหล้าเองแล้วกันในฐานะที่ข้าด่าไว้แยะ
ผมเลิกเหล้าแล้วล่ะครับ
สักวัน ฉัน ต้องเจอวันที่ด
เฮ้ย
ี
ใครทำให้เองเปลี่ยนแปลงได้ถึงขนาดนี้วะ
บอกตัวเองอย่าเพิ่งท้อใจ วัน
โอ้โห ยอดไปเลยนายหมึก
ชีวิตต้องเดินสู้ไป
ครับ
<laughs> แล้วว่าจะหนาเล็กๆน้อยๆนะจากผอ.ได้รับไปรับไปรับ
ท่านผอ.ครับ
ไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ท่านผอ.ครับ ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตเอาเงินส่วนนี้เนี่ยไปซื้อไอติมเลี้ยงเด็กๆทั้งโรงเรียนเลยได้ไหมครับ
ตามใจสิแล้วแต่ ถ้าเป็นความต้องการของนายหมึกก็โอเคได้เลย
ครับ ขอบพระคุณนะครับท่านผอ.
ครับครับไม่เป็นไรเลย
กินไอติมไหมลูกไปลูกกินไอติมครับขอบคุณครับท่านผอ.ครับเอามาเลยมาเลยใครอยากกินไอติมมาหาน้าเลยวันนี้น้าเลี้ยงเอง เอาเลยตักเต็มที่เลยครับพี่ครับวันนี้เดี๋ยวผมเต็มที่ครับผมจ่ายเอง
อร่อยครับเดี๋ยวครับ
<laughs> วินกินบ้างไหมลูก หวานไหม
หวาน
อร่อยไหม
มัวจะแจกคนอื่นเดี๋ยวตัวเองก็จะไม่ได้กินหรอก กินไอติมอ่ะดีกว่ากินเหล้าต้องเยอะ
อืม
หวานนะครับ
หวานจริงๆด้วยเนาะ อยากกินบ้างไหมล่ะ
วันนี้
ไม่
เอาหน่อยนะ
อาจจะเป็นแค่เพียงคนหนึ่งคน
เดี๋ยวฉันป้อน
ก็ได้
ที่ไม่มีความหมายใด และไม่มีใครต้องการ หัวใจที่ปวดร้าว ไม่เคยมีคนเข้าใจ มองฟ้า และยังหวังจะก้าวเดินต่อไป ในค่ำคืนที่มืดมัวไม่มีแสงไฟ วอนลมช่วยสลาย เมฆหมอกร้ายให้จางหายไป สักวัน ฉัน ต้องเจอวันที่ดี มากกว่าวัน นี้บอกตัวเองอย่าเพิ่งท้อใจ วัน นี้ชีวิตต้องเดินสู้ไป ให้ถึง จุดหมายอาจจะไกลแสนไกลเท่าไรต้องมีสักวัน
เฮ้ยวิน เราพวกเดียวกันแล้วนะ
ก็ได้ เฮ้ย แล้ววินอ่ะบันทึกความดีให้เราหรือยังอ่ะ
ถ้ายังอ่ะรีบคิดเว้ย
เออ งั้นตอนเนี้ยรีบไปส่งงานคุยให้ทันเถอะไป
เฮ้ย เรามีข่าวดีจะบอก